กินส้มตำเมื่อกี้เผ็ดมากๆเลยเพื่อนๆยายกบกินไม่ไหวดูหน้าตาส้มตำ เผ็ดมากเพื่อนๆยายกบจะเปลี่ยนมากินขนมจีนน้ำยาแทนเพื่อนๆไม่ไหวเผ็ดมาก กลัวแสบท้อง เพราะว่าเราเป็น โรคกระเพาะ อยู่แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากิน ขนมจีนกับแกงเขียวหวานของเราดีกว่าเพื่อนๆมันอร่อยเพื่อนๆแต่ยายกบกลัวกินไปแล้วกลัวปวดท้อง แต่ยายกบก็กินไปเยอะอยู่นะเมื่อกี้ กินส้มตำถ่ายให้เพื่อนๆดู ทีนี้เราจะมากินแกงเขียวหวานกันเพื่อนๆกินแกงเขียวหวานกับขนมจีนน้ำยา แทนขนมจีนน้ำยา อืมยายกบ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยเพื่อนๆโอ้โห มาจ้าเรากินขนมจีน กับแกงเขียวหวานกันต่อเพื่อนๆแก้เผ็ดแก้เผ็ด วันนี้ไม่ได้ มีขนมมีของว่างมาแก้เผ็ดเลย มาเพื่อนๆมา อืม เสียดายมันเผ็ดเกินเผ็ดมาก อืม อร่อยเพื่อนๆอร่อยอร่อย แก้วน้ำเนี่ยกบ น้ำแข็ง พอกินกับแกงเขียวหวานมันก็หวานเพื่อนๆเดี๋ยว ตักส้มตำใส่นิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะ ตักใส่นิดนึง พอกินแกงเขียวหวานแล้วมันก็ มันก็ออกหวานๆไป มันก็ออกหวานไป เอาผสมกันดูเพื่อนๆวางไว้ก่อน กินแบบผสมผสม แกงเขียวหวานมันก็มีรสหวานเนาะเพื่อนๆมันไม่มีรสเผ็ด แล้วก็ เอาส้มตำแทนรสเผ็ดเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ อืมอร่อย คิดถูกแล้วนะเนี่ย ที่ยายกบซื้อ แกงเขียวหวานขึ้นมาด้วย จิตใจผักบุ้งเพื่อนๆ จิตใจผักบุ้ง กินกับส้มตำ อืม กรอบ มาอร่อยด้วยกันเพื่อนๆ สุดยอดสุดยอด